ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง BangonChanal นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สินำเสนอเกี่ยวกับบรรยากาศของงานประเพณีบุญข้าวสาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของวัดบ้านเนินสามัคคีอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งบุญข้าวสากนี่เพิ่นก็จะมีการจัดขึ้นทุกปีนะครับ ในมื้อ ออกใหม่นะครับหรือว่ามื้อศีลใหญ่นะครับสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับของทุกๆปีนะครับ เพิ่นก็จะมีการจัดงานประเพณีนะครับงานสืบสานซึ่งเป็น งานที่สำคัญนะครับคนอีสานนี่ขาดบ่ได้นะครับเนาะบุญข้าวสากเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพ้อกับ ขั้นตอนและวิธีการการทำบุญข้าวสากได้เลยครับเชิญครับ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินัง เอตานังอุปกัปปติติตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรัสโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาสังขานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะ
ครับก็หลังจากที่ พระคุณเจ้าเพิ่น มีการเทศนานะครับมีการให้พรนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทางพระคุณเจ้าหลังจากที่เพิ่นฉันภัตตาหารสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทางญาติโยม นะครับผู้ที่ไปร่วมทำบุญ ในมื้อศีลใหญ่มื้อข้าวสากมื้อนี้นะครับก็ ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าก็จะร่วมรับประทานอาหารกันบริเวณศาลาวัดนะครับเนื่องจากว่า บุญข้าวสากกับบุญข้าวประดับดินนี่ พิธีสิต่างกันนะครับเพราะว่าบุญข้าวประดับดินนี่ หลังจากพระ ฉันภัตตาหารแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็จะมีการ จ่ายข้าวประดับดินเลยนะครับ ส่วนบุญข้าวสากเนี่ยเพิ่นสิ พาไปยายข้าวสากในช่วงใกล้ๆสิเที่ยงนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงโดยประมาณเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญที่วัดก็จะร่วมรับประทานอาหารนะครับเป็นอาหารเช้ากันนะครับหลังจากที่พระคุณเจ้าเพิ่นฉันแล้ว นะครับเนาะ หลังจาก ญาติโยมนะครับคณะศรัทธาที่เดินทางมาทำบุญที่วัดรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็ ประมาณจักสิบเอ็ดโมงนะครับนะฮะเพิ่นก็สิมีการ ทำพิธีถวายห่อข้าวสากอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่พระคุณเจ้าเพิ่นสิฉันภัตตาหารเพลนะครับหลังจากนั้นก็สิมีการ นำข้าวสากนะครับห่อข้าวสากนะครับเนาะ ไปยายนะครับตามกำแพงตามรอบๆบริเวณวัดนะครับตาม เอ่อ ธาตุ สถูปเจดีย์นะครับของบรรพบุรุษนะครับที่บรรจุอัฐิบรรพบุรุษนะของครอบครัวไผครอบครัวมันนะครับเนาะ อันนี้ก็ รับประทานกันนะครับรับประทานอาหารกันไปพูดคุยกันไปตามภาษานะครับตามภาษานะครับส่วนใหญ่ก็ ที่วัดเนินสามัคคีของเฮานี่ก็เป็นศรัทธานะครับจะเป็นคนทางภาคอีสานนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ทางภาคเหนือนะครับอยู่ จังหวัดพะเยานะครับแต่ว่า ในหมู่บ้านก็เป็นคนอีสาน เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ซึ่งก็เป็นชนเผ่าทางอีสานนะครับ แต่ใหญ่มาจากหลายจังหวัดนะครับหลายจังหวัดนะครับ เพราะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาย้ายมานะครับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วแล้วนะครับมาจากทั้งกาฬสินธุ์ขอนแก่นอุบลสารคามแทบแทบ แทบทุกจังหวัดนะครับของทางภาคอีสานจะมาร่วมกันอยู่เอ่อเป็นหมู่บ้านนะครับก็เป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควรนะครับก็ประมาณเกือบเกือบสองร้อยหลังคาเรือนนะครับ อ่าก็มีวัดของตนเองนะครับมีวัดของตนเองแล้วก็ เฮ็ดตามฮีตตามคองของคนอีสานนะครับบ่ว่าจะเป็นงานบุญประเพณีต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นงาน อ่าทำบุญบ้านหรือว่างานหลายๆอย่างนะครับงานพิธีนะครับก็ สืบสานประเพณีของคนอีสานนะครับบ่บ่ได้เฮ็ดตามทางเหนือเพิ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ ประเพณีวัฒนธรรมของหม้องนี้ของวัดเนินสามัคคีนี่ก็คือเหมือนกันกับอยู่ภาคอีสานนะครับเนาะ ครับหลังจากรับประทานอาหารแล้วนะครับก็นั่งพูดคุยกันเล่นไปตามภาษานะครับจนถึงกำหนดเวลานะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงโดยประมาณ นะครับเพิ่นก็จะมีการ ผ้าถวายนะครับพอหมอพออาจารย์นะครับผ้าถวายห่อข้าวสากก่อนที่จะนำข้าวสากไปยายเดี๋ยวจังหน่อยเราสิไปถ่ายนะครับถ่ายทำตอนที่พี่น้องนะฮะตอนที่พี่น้องบ้านเฮาไป ยายข้าวสากกันอีกครั้งนึงนะครับก่อนที่จะปิดคลิปนะครับเนาะ ครับผมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงสุดท้าย ของงานนะครับคือการ นำห่อข้าวสาก นะครับนำห่อข้าวสาก มายายนะครับตามฮีตตามคองตามประเพณีของคนอีสานนะครับตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับเนาะ ก็ห่อข้าวสากนี่เพิ่นก็สิมีการเตรียมมากันแทบทุกครอบครัวนะครับทุกครอบครัวจะมีการเตรียม เตรียมห่อข้าวสากมานะครับโดยเฉพาะพี่น้องทางคนอีสานนี่ฮู้ดีนะครับสำหรับจารีตประเพณีอันนี้นะครับ สำหรับคนหนุ่มนะครับคนหนุ่ม ครับก็สำหรับคนหนุ่มคนสาวนะครับ ที่อาจจะยังบ่ค่อยรู้ปานใดเกี่ยวกับประเพณีบุญข้าวสากนะครับก็ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ ลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ อ่าช่วยกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นะครับเนาะ อ่าเพื่อเป็น พื้นฐานให้กับ ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนะครับ เนาะให้ได้รู้รู้ประเพณีวัฒนธรรมของคนอีสานของเรานะครับว่า อ่าประเพณีบุญข้าวสากนี่เพิ่นเฮ็ดกันจั่งใดนะครับเนาะ เอฟ ซีโอกาสนี้ก็ขอกราบ
ทุกท่านนะครับที่
ให้การสนับสนุนนะครับเนาะแล้วก็ให้การให้กำลังใจกันนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ